ที่เป็นหนูน้อยยอดกตัญญูค่ะน้องคนนี้ชื่อว่าน้องกิ๊กค่ะทุกวันนี้น้องต้องชกมวยเพื่อแลกเงินนะคะถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ให้คุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของน้องกันค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดิมทีเดียวมีอาชีพรับจ้างค่ะอาชีพรับจ้างก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่ารายได้ในแต่ละวันนั้นไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่อย่างไรในขณะเดียวกันคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มชราภาพมากขึ้นเรื่อยๆค่ะน้องก็เลยต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะไปชกมวยเพื่อแลกกับเงินนำเงินตัวนี้ละค่ะมาจุนเจือครอบครัวนะคะแล้วก็แบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องของการเรียนด้วยน้องมีความสามารถมากค่ะขึ้นชกมาทั้งหมด 29 ครั้งชนะไป 22 แพ้ไป 7 ไปติดตามเรื่องราวของน้องกิ๊กพร้อมกันค่ะ
ลีลาเชิงมวยที่ดุเดือดและมีพลังของเด็กหญิงการทิราเฉลิมสถานหรือน้องกิ๊กวัย 14 ปี เป็นลีลาการชกมวยที่ผ่านการฝึกฝนมาจนชำนาญและมีประวัติการชกมวยที่ไม่ธรรมดาเคยผ่านการขึ้นชกมวยมาแล้วทั้งหมด 29 ครั้งชนะ 22 ครั้งแพ้ 7 และเสมอ 1 ครั้งน้องกิ๊กกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนชัยมงคลจังหวัดอ่างทองเข้ามาในวงการชกมวยเพราะความชื่นชอบและมีความฝันที่จะก้าวไปให้ถึงการเป็นนักกีฬาทีมชาติ ครอบครัวของน้องกิ๊กมีฐานะยากจนพ่อและแม่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปมีรายได้ไม่แน่นอนและปัจจุบันไม่มีใครจ้างงานเนื่องจากมีอายุเข้าสู่ช่วงวัยชรามีเพียงเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุเท่านั้นที่พอเป็นรายได้ของครอบครัวทำให้น้องกิ๊กต้องกลายเป็นเสาหลักของบ้านในการชกมวยหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
ก็แบ่งได้หลายอย่างค่ะ ต่อยมวยได้ก็ช่วยค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟอยู่กับเขาหมดเลยค่ะก็ภูมิใจค่ะ รักและสงสารเขาค่ะ
นายชูชาติเฉลิมสถานผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังว่าน้องกิ๊กเริ่มสนใจชกมวยมาตั้งแต่วัยเด็กเพราะได้มีโอกาสเข้าชมการแข่งขันการชกมวยตามเวทีต่างๆบ่อยครั้งจนในที่สุดลูกสาวก็ตัดสินใจมาขออนุญาตไปฝึกซ้อมชกมวยเมื่อเริ่มเป็นมวยก็ได้ขึ้นเวทีแข่งขันและชกชนะคู่ต่อสู้ได้หลายครั้งและทุกครั้งก็จะนำเงินรางวัลมาให้พ่อและแม่เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
เริ่มชกมวยในเมื่อตอนนั้น เขายังไม่ได้เป็นมวยผมก็พาเขาไปเที่ยวเขามีงานวัดมีงานการต่อยมวยกัน ตอนนี้เขาไปเห็นเขาก็ชอบก็นึกอยากต่อยมวยเขาบอกพ่อหนูขอซ้อมมวยได้ไหม แล้วก็บอกเป็นผู้หญิงแล้วจะไหวเลยเขาบอกไหวก็รู้สึกฮะดีใจครับดีใจที่ลูกสาว ได้พึ่งลำแข้งของตัวเองฮะ ก็เรามีกำลังกายและกำลังใจอยู่แค่นี้เงินทองแล้วก็ไม่มีแล้วก็สั่งสอนลูกเอาอย่างที่ดีนะสอนตรงไหนที่มันดีเราก็จำเอาไว้ลูกเอาไปใช้บนเวที
น้องกิ๊กเปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าวว่าทุกวันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวจากอาชีพชกมวยและจะพัฒนาการชกให้ดียิ่งขึ้นเพื่อก้าวเดินตามความฝันในการเป็นนักชกมวยทีมชาติไทย
ตั้งแต่ป.6 ค่ะ ทำไมลูก ก็ชอบแล้วก็แบบอยากหารายได้เสริมเลย พอเราชนะก็รู้สึกภูมิใจว่าเราทำได้ แต่พอแพ้ก็ไม่เป็นไรก็เอาใหม่ รู้สึกดีใจที่เราได้ตังค์ด้วย วิชาของเราเอง
เรื่อง
ด้านนายดิเรกสุขศิริ
ก็เรียนตั้งแต่ชั้นประถม 6
รองผู้อำนวยการสถานการศึกษา
ครับ ประถม
โรงเรียนเทศบาล3วัดชัยมงคลเปิดเผยว่าได้รับทราบความฝันและชีวิตครอบครัวของน้องกิ๊กแล้วโรงเรียนจึงให้ความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาเพื่อให้เด็กได้ศึกษาเล่าเรียนโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนื่องจากทางบ้านมีฐานะยากจน
โรงเรียนก็สนับสนุน จะไปชกที่ไหนก็โรงเรียนก็ให้ไปแล้วก็มีบ้างนะครับเป็นปัจจัยพื้นฐานของกระทรวง ซึ่งให้มาก็ได้รับทุกปี ก็ไม่มากนะครับไม่มากก็มีช่วยเหลือโรงเรียนฟรีอยู่แต่ก็ ยังมีใช้จ่ายเป็นบางเรื่องที่โรงเรียนต้องใช้นะฮะ
การได้เป็นนักกีฬาชกมวยทีมชาติและมีเงินเลี้ยงดูพ่อและแม่เป็นความฝันของเด็กหญิงยอดกตัญญูรายนี้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะและเพียบพร้อมเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่ก็สามารถใช้กำลังแขนและขาสานฝันดูแลครอบครัวให้มีความสุขได้
รู้สึกภูมิใจดีใจที่ ตอบแทนบุญคุณได้ ถ้าแพ้ก็ไม่ต้องท้อก็สู้ต่อไปค่ะ ก็ อยากสูงต้องขยันอยากเก่งต้องขยัน
คนบอกข่าว TNN ช่อง 16 รายงาน
แหมเห็นลีลาของน้องแล้วนะคะในอนาคตข้างหน้าค่ะจากมือสมัครเล่นน้องจะกลายเป็นมืออาชีพและจะได้เป็นนักกีฬาชกมวยหญิงอย่างแน่นอนถ้าน้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างที่บอกเอาไว้นะคะท้อไม่ได้ค่ะเราต้องสู้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันสำหรับเด็กน้อยยอดกตัญญูคนนี้นะคะอายุ 14 ปีน้องกิ๊กนั่นเองค่ะชื่นชมแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบนี้เป็นการอนุรักษ์ไว้ก็ดีค่ะแต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้ถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยเพราะว่าสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพของน้องนั่นเองนะคะ